เวลาจอดรถข้างถนน อย่าหันหลังให้รถนะครับให้หันหน้าดูรถแบบนี้ เผื่อมีสักคันหนึ่งพุ่งมาหาเราเราจะได้เตรียมตัวทัน ไม่ได้คุยกันนานเลยเนาะสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu นะฮะ ก็เรื่องเล่าบนหลังรถนะครับวันนี้ ต้องขออภัยที่ ห่างหายไปนานเลย <laughs> วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปนะครับ ผมยังคงขับรถเหมือนเดิมนี่แหละไปทำงานทุกวันทุกวันเส้นทางเดิมๆทุกวัน เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยผมเพิ่งมาจากตึกใบหยกมาแล้วนะไปส่งภรรยานะครับทำงาน ส่วนผมก็กลับบ้านพร้อมกับหมวกหมีของนาง ของคนสวย อยู่ด้านหลัง <laughs> ห้อยกับกระเป๋าไว้อยู่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมจอดรถข้างทางระหว่างที่กำลังเสียบแบตต่อไมค์ กับเครื่องบันทึกเสียงนี่มีน้องผู้ชายท่านหนึ่งนะครับ ขี่ MSX นะครับ Honda MS โอ้ เป็นร้อนใน ออกเสียงไม่ดีขออภัย ขับ Honda MSX นะครับเป็นรถจักรยานยนต์ อารมณ์คล้ายๆเด็กช่างนั่นแหละนะใส่เสื้อช็อปเสื้ออะไรมานะครับคือเสื้อเด็กช่างเลยนะครับมาจอดข้างๆผมแล้วถามว่าพี่รถเป็นอะไรหรือเปล่า ผมเลยยิ้มแล้วตอบไปว่าอ๋อเปล่าครับไม่ได้เป็นไร ผมแค่ต่อแบตเตอรี่ของกล้องอยู่เขาก็บอกว่าอ๋อ นึกว่ารถเป็นอะไรนะ คือพูดแบบเด็กช่างเลยอะนะฮะคุณหวน นะแล้วน้องเขาก็ยิ้มให้แล้วเขาก็ไปนะครับ ซึ่ง ผมรู้สึกดีอ่ะ มีคนจอดถามด้วยว่าพี่รถเป็นไรนะ ความหมายน้องของเขาก็คือน้องเขาเป็นห่วงนั่นแหละนะ เราไม่รู้จักกันนะครับเพิ่งเคยเห็นกันครั้งแรกในชีวิตนี้ แต่เขาเห็นผมจอดข้างทางแล้วเขาห่วงว่ารถผมเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเผื่อจะได้ช่วยเหลืออะไรแบบนั้น มันจะว่ายังไงดีมันคือ มิตรภาพดีๆนะ ส่วนผมตอนนี้วิ่งได้ไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าข้างหลังผมมีหมวกใบเบลเลอร์เลย หมวกคุณหมี ย้อนกลับมาจากที่ผมบอกว่าวิถีชีวิตเปลี่ยนไปนะ ตอนนี้ผมกับภรรยาทำงานที่เดียวกันนะครับคือตึกโรงแรมใบหยกสกายนี่แหละโน่นน่ะข้างหลังในกระจกน่ะไม่รู้เห็นหรือเปล่า เราทำงานที่เดียวกันแน่นอน ไปทำงานก็ต้องไปพร้อมกัน กลับก็ต้องกลับพร้อมกัน เราพยายามที่จะ กลับบ้านพร้อมกันเสมอ หนึ่งเลยมันประหยัดค่าเดินทางครับ ค่าน้ำมัน ประหยัดเวลาด้วย หมายถึงเวลาการเดินทางนะ แต่ยังไงรู้ไหม ภรรยาผมเข้างาน8 โมงเนี่ยอย่างวันเนี้ยเนี่ย ตอนนี้มันก็เพิ่งจะ8 โมงอะนะ ส่วนผมเข้างาน10 โมงเลิก2 ทุ่ม แน่นอนอยู่แล้วครับว่าผม เลิกงานทีหลัง เขาเลิกงาน6 โมงเย็น แต่เขาก็ทำโอนะ ทำโอทีเลิกงานทุ่มครึ่งนะครับ ก็2 ทุ่มก็กลับบ้านพร้อมผมนั่นหมายความว่า ผมเนี่ยต้องไปทำงานก่อนเวลา ทำงานถึง2 ชั่วโมง ซึ่งมันเลี่ยงไม่ได้ไงจะให้ทำยังไงนะครับ ผมก็คงไม่อาจที่จะปล่อยสีภรรยานั่งรถเมล์ไป ก็ตามนั้นนะ แต่อีกอย่างหนึ่งผมถามว่าคิดมากไหมเรื่องที่ต้องมาทำงานก่อนเวลาถึง2 ชั่วโมงนี่ มันก็แอบคิดอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าเราถือว่าเราทำเพื่อภรรยานะครับ และอีกอย่างหนึ่งเรื่องที่ผมมาก่อนเวลาเนี่ยมันไม่มีใครบังคับนะ ไม่มีใครบอกว่าเฮ้ยเองต้องมาก่อนเวลา2 ชั่วโมงนะ ไม่ใช่นะครับไม่มีใครบังคับ ผมตัดสินใจและผมเลือก วิธีนี้เอง ผมคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะ ไอ้ตึกนี้สร้างเร็วเหมือนกันนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผม ทำเรื่องเล่าบนหลังรถในขณะขากลับบ้านช่วงเช้า เป็นครั้งแรกเนาะ เพื่อนๆก็มาเสพบรรยากาศกันนะครับ ว่ากรุงเทพตอนเช้าเช้านี่ในวันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่อ่ะที่7 มกราคม พุทธศักราช 2567 ไฟแดงนะครับ บรรยากาศมันจะสบายๆนะ ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะ รถก็ไม่ค่อยมีอ้าวไฟเขียวซะงั้น ให้เราได้พักได้ผ่อนหน่อย <laughs> แถวนี้คือพระราม 9นะครับ โซนพระราม 9เส้นทางนี้คือเส้นทางที่ผมกลับบ้านเป็นประจำ หลังจากนี้ผมจะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านพี่จอยร้านเดิม ก๋วยเตี๋ยว โคตรอร่อยโคตรคุ้ม ถึงแม้ผมจะปวดฉี่นิดๆก็ตามนะ วันนี้ น้องสาวของผมและแฟนของเธอ ได้ ไปเที่ยวที่ชลบุรีนะครับบางแสน มันมีงานแข่งรถอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่ผมไม่ได้ไปด้วยนะ แอบเสียดายนิดๆนะครับ น้องนโมพุทธายะโอ้โหชื่อ เห็นไหม <laughs> ด้านหลังนะครับ ชักอยากจะเห็นหน้าตาน้องนโมพุทธายะแล้ว ก็คงจะไม่เห็นนะติดฟิล์มดำขนาดนั้น ผมกำหนดตัวเองไว้ว่าผมจะขับไม่เกิน80กิโลเมตรถ้ามีหมวกอยู่ข้างหลังนะครับนี่ แต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละวิ่ง100วิ่ง120ยังได้เลย แต่ว่าเราขับขี่ปลอดภัยดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้เรามีภาระอยู่ด้านหลัง คือน้ำหนักหมวกนะครับที่มันแกว่งไปแกว่งมา ขี่ช้าๆดีกว่า เดี๋ยวหมวกหล่นไปนี่ไม่คุ้มเลยนะ หมวกกิ้งไปกลางทางแล้วก็มีมอไซค์มาซ้ำกับหมวกเราเนี่ย เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม มอไซค์ก็ล้มดิครับ <laughs> ไอหมวกนะกิ้งกิ้งไปเถอะ กลัวแต่ชาวบ้านเขามาเหยียบแล้วเขาจะเกิดอุบัติเหตุเอานี่แหละนะมันจะ เป็นความผิดเอา คนอื่นเขาจะซวยเอาว่างั้นเถอะ บรรยากาศดีนะผมชอบครับ ขับขี่เรื่อยๆ แบบไม่รีบไม่ร้อนอะไร มีร่องรอยความเสียหายเกิดขึ้นน่าจะเพิ่งเกิดอุบัติเหตุไปนะคิดว่า นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มีรถพี่กู้ภัยอยู่ตรงนั้น และมีร่องรอยของข้าวของที่มันเหมือนจะหล่นเหมือนจะกระจัดกระจายนะ อารมณ์นั้นนะ อันนี้มุมอับเขานะครับ นายก็เหยียบคันเร่งไปสิจ๊ะเหยียบไม่ออกละ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลอะไรเขาถึงออกตัวช้าๆเรื่อยๆนะครับ เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาแหละ แต่ก็ดีกว่ารถเขาเสียแล้วมันจอดค้างกันนะ <laughs> ไปต่อ ผมรู้สึกว่าตัวผมในวันนี้ผมขับรถเหยียบก้อนหินเหยียบน็อตเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรมันเหยียบไปแล้วนะให้ทำยังไง รั่วเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับ แล้วยางหลังผมเพิ่งจะเปลี่ยนไปด้วยนะผมไปเปลี่ยนที่ร้าน29นะฮะ ใช่อยู่ตรงพระราม 9นี่แหละ บอกเลยว่างานโคตรดี สินค้าดี บริการ เรียกได้ว่าเป็นเลิศเลยดีกว่า ยิ่งกว่าคำว่าบริการดุจญาติมิตรนะ ผมรู้สึกว่าผมไปใช้บริการเนี่ยผมเป็นพระเจ้ายังไงก็ไม่รู้นะ เขาบริการผมดี เปรียบดังผมเป็นเทพอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่แบบว่าผมมีบุญคุณกับเขามากอะไรอย่างนั้นนะผมโอ้แบบเฮ้ยมันบริการดีไปเปล่าวะ <laughs> นะฮะ บริการดีทุกท่านเลยนะไม่ว่าจะเป็น พนักงานช่าง แม้กระทั่งแม่บ้านนะยันเจ้าของร้าน โอ้โห ดีระเบิดระเบ้อเลย ตอนนี้ผมเปลี่ยนยางมาได้6 วันแล้วนะ พรุ่งนี้ก็ครบวันที่7นะครับ ผมใส่ยาง Feather Style นะเอ้ยอะไรอีกวะนะ เกือบไปแล้ว Feather Style ST นะเบอร์190 55 ขอบ17ก็ใช้ดีครับใช้ดี รู้สึกได้ถึงว่าความต่างทั้งการควบคุมสมดุล การเข็น หรือแม้กระทั่งความเร็ว รู้สึกได้นะความมั่นคงซับแรงกระแทก ทั้งที่โช้คนี่มันไม่ได้นุ่มเลยนะ ZX-6R นี่ เมื่อเทียบกับรถทั่วไปนะครับแต่มันคือ ซูเปอร์สปอร์ตนะจะเอานุ่มอะไรกับมันก็ไม่ได้ <laughs> มันไม่นุ่มนะไอ้รถซูเปอร์สปอร์ตเนี่ย มันไม่ใช่รถออกแบบมาเพื่อให้เราขี่สบายนะ มันออกแบบมาเพื่อทำความเร็ว และไปสาดโค้ง ไปนอนโค้งเอียงโค้ง อะไรเถือกนั้นนะ แต่ผมเอามาใช้ในชีวิตประจำวันครับ หลายท่านก็ถามว่า ทำไมผมไม่ซื้อทัวริง หนึ่งเลยผมชอบสายสปอร์ตครับ แค่นั้นแหละสองเพิ่มก็ได้ ใน Kawasaki เนี่ย4สูบนะครับ พิกัด600ซีซีเนี่ยคลาส600ซีซีนี่ ใจเด่นนะ นะหรือพี่ชายวะไม่รู้เหมือนกัน มันมีแค่ ZX-6R เจ้าเดียว นะครับใน Kawasaki นะ Ninja 650มันเป็น2สูบไง แต่ถามว่า2สูบมันไม่ดีเหรอทำไมถึงไม่เอา คือคนมันไม่ชอบนะจะบังคับให้ซื้อมันก็กระไรอยู่จริงไหม ผมชอบเสียง4สูบ หวานๆแบบเนี้ยเนี่ยอ๋ออะไร ความชอบล้วนๆครับซื้อรถไม่มีอะไรเลยไม่มีเหตุผล อะไรที่มันจำเป็นเลยนะสำหรับผมเนี่ย เมื่อก่อนผมขับ Ninja 400นี่เหลือๆแล้วนะ แต่ที่เปลี่ยนมาใช้ ZX-6R มันพูดได้อย่างเดียวครับมันคือความชอบ หลงไหลในเสียง4สูบชื่นชอบในเสียง4สูบ แล้วจะให้ทำยังไงใช่ไหม Kawasaki มันไม่มี มันโดดไปอีกทีมันเป็น Ninja พันแล้วอ่ะ ซึ่งมันเป็นรถที่ผมอยากได้ที่สุดเลย Ninja พันเนี่ย ใครมี Ninja พันนี่มาเปลี่ยนกับผมได้นะ ผมยินดีเพิ่มเงินให้ครับ เอาโฉม2017ขึ้นไปนะ <laughs> ไอ้คันนั้นเจ๋งมากเลย ลองลงมาที่อยากได้คือรถ Kawasaki Ninja S2 SXSE นะครับที่เป็น รถสายเดินทางติด supercharge นั่นแหละนะ ซึ่งมันยอดเยี่ยมมาก ไอ้คันนั้นคืออยากได้ลำดับที่2เขาไปไหนกันล่ะเนี่ย CB 500นายเปิดไฟเลี้ยวตั้งแต่ปีมาโวเลยใช่ไหมฉันเห็น นายในกระจกหลังตั้งนานแล้วนะ อ่ะก็แล้วแต่เจ้าครับ เราก็อยู่เลนกลางไว้แล้วกัน เห็นไหมเขาเปิดไฟเลี้ยวตั้งแต่ปีมาโวแล้วอ่ะ เขากลัวเราตั้งตัวไม่ทันมั้ง <laughs> จริงๆขับรถนะ สำคัญมากเลย ห้ามลืมใช้ไฟเลี้ยวนะครับ และห้ามลืมปิดไฟเลี้ยว มันจำเป็นมากๆ เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวไว้นี่เพื่อนร่วมทางก็งงนะ ตกลงมันจะเลี้ยวหรือมันจะไม่เลี้ยววะ หรือมันจะเลี้ยวหรือมันจะเลี้ยวหรือมันจะไม่เลี้ยวหรือมันจะไม่เลี้ยว ไม่รู้สักอย่างนะรอเดาเอา หรือถ้าเดาอีกในหนึ่งก็คือ ไอ้หมอนี่มันแทบไม่ใช้ไฟเลี้ยวเลย พอเมื่อมันใช้ปั๊บนี่มันไม่รู้ตัวหรือว่ามันทำให้มันลืมง่ายว่าเฮ้ยตูใช้ไฟเลี้ยวไปนี่หว่าเพราะว่ามันไม่เคยใช้ หรือว่ามันใช้น้อยมากๆสำหรับผมนี่ผมใช้ไฟเลี้ยวทุกครั้งนะครับทุกครั้งเลย ถ้าพูดถึงโอกาสลืมนี่ผมตีเป็น 2% เลย ที่ผมจะลืมใช้ไฟเลี้ยวนะครับ อ้าวพูดแบบนี้ไอ้นิกมันโม้นี่หว่าเอาไปย้อนดูดิผมขับรถนะ ผมลงวิดีโอทุกวันที่ขับรถนะครับ ไปย้อนดูได้เลยว่าไอ้นิกมันลืมไฟเลี้ยวบ้างไหม 3-4 เดือนที่ผ่านมานี่ นะฮะ แต่มีบางจุดที่ มันเป็นทางบังคับนะครับอย่างเช่นทางโค้งแบบนี้ผมจะไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ อย่างเช่นที่ว่าเฮ้ยจุดนี้ มันต้องเลี้ยวอยู่แล้ว หรือว่ามันต้อง โดนบังคับนั่นแหละครับ ทางบังคับว่างั้นเถอะ อย่างเช่นทางเข้าโค้งเนี่ย ที่ไม่ใช่ทางแยกเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับกฎหมายระบุชัดเจน ว่าจะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้เพราะว่ายังไงเองก็ต้องเลี้ยวอยู่แล้ว อย่างเช่นเจอแยกนี้ เขาบังคับ ถึงแม้ว่ามันจะตรงก็ได้แต่เขาบังคับว่าเฮ้ยเองต้องเลี้ยวซ้ายนะ ไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวครับเพราะว่ามันบังคับอยู่แล้ว ไม่จำเป็นนะฮะ แต่ว่าถ้าเอาในตาม สามัญสำนึกนิดๆอะไรแบบนั้นก็เปิดไฟเลี้ยวให้ข้างหลังมันดูหน่อยก็ได้ว่าเอ้ย บังคับเลี้ยวนะ บางคันมันไม่รู้อาจจะไม่ใช่ถิ่นหรืออาจจะไม่ได้สังเกต พอเราเปิดไฟเลี้ยวปั๊บนี่ข้างหลังมันจะเอ๊ะ ทำไมมันเลี้ยววะนะครับหนึ่งคือเลยคือมันจะเลี้ยวซ้ายอยู่แล้วสองทางบังคับ นะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยทางเนี้ยนะครับเห็นไหมว่ามันตรงได้นะ แต่ว่ามันจะมีอะไรกั้นอยู่แล้ว นั่นหมายความว่า มันบังคับเลี้ยวนะครับ ถึงแม้ว่า ทุกคนรู้อยู่แล้วนะแต่ว่าเปิดไฟเลี้ยวไว้ก็ได้เป็นการเตือนสะกิดใจนิดๆนะครับ ก็ช่วยได้ฮะช่วยได้ฮะช่วยให้เพื่อนร่วมทางฉุดคิด มันเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะ ใช้ไฟเลี้ยวเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บนะฮะ อย่าลืมเก็บไฟเลี้ยวด้วย คำว่าเก็บก็คือปิดไฟเลี้ยวนั่นแหละนะ เอาไงลุงไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเหตุผลคืออะไรของลุงเขานะ แต่ว่าอะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไม่ได้ตัดหน้าเราปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดเลยตัดหน้ามานี่ผมด่าเลยนะเนี่ย ตัดหน้าแบบไม่เปิดไฟเลี้ยวนะถ้าจะตัดหน้าเปิดไฟเลี้ยวหน่อยนี่อันนี้ผมให้อภัยนะ อาจจะปุบปับอะไรของเขาแล้วแบบเฮ้ยฉันต้องเลี้ยวแล้วเพื่อนอะไรเงี้ยฉันขอนะฉันขอนะตัดมาเอาผมไม่ว่านะครับไม่ว่านะ ถ้าไม่ตัดแบบ น่าเกลียดเกินไปนะ ตัดปุ๊บปั๊บนี่ คือเราพอที่จะมองออกว่าเอ้ยมันจำเป็นนะอย่างนั้นนะฮะ เราขอหน่อยโอ้นี่ผมให้เลยนะผมไม่ค่อยว่าหรอก ข้างหน้าจอดใช่ไหมนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสัก10เอ้ยไม่ใช่ดิ8 โมงครับ8 โมง8 โมง 10 นาทีนิดๆนี่ก็ ถือว่าอากาศยังเย็นอยู่นะ นี่เป็นฤดูฝนนะครับ โอ้ยเมาควันรถเมล์ครับหนูข้างหน้าหนู น้าเขาน่าจะเลี้ยวตรงนี้เลยมั้งใช่ไหม หรือว่าเบี่ยงโอเคเบี่ยงไปเบี่ยงก็ไปกัน ข้างหลังนี่คืออะไรเนี่ยโต๊ะเหรอเนี่ย โอ้ยโต๊ะจริงด้วยวะ โต๊ะหรือขาเก้าอี้ไม่รู้ ไป เพิ่งจะเติมน้ำมันเต็มถังเมื่อวานนี้นะ หายไปแล้ว1 ขีด ไม่รู้ทำไม ไปออกขวาครับ รถฉันกินน้ำมันมากขึ้นเหรอ ไม่รู้สิ เดี๋ยวไว้ค่อยเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ ตึงๆหน่อยนะ ตอนนี้ผมใช้กรองโรงงานอยู่ บางทีอากาศก็เข้าไม่ทันนะเพราะว่าท่อผมมันโล่งเกินไป โล่งเลยอ่ะ อากาศเข้าไม่ทันครับสะอึกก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 ล่องเดิม ไม่ได้ปรับไม่ได้จูนอะไรทั้งนั้น โรงงานยังไงก็แบบนั้นแหละ ยกเว้นท่อเนี่ยนะ โล่งๆเลย ช่วงนี้ก็เหมาะไปเที่ยวนะฝนตกนิดๆนะครับฝนตกนิดๆ ไปดูทะเลหมอกอะไรแบบนั้นผมเป็นคนชอบเที่ยว นะ แต่เที่ยวกับธรรมชาติอ่ะ ขี่รถขึ้นป่าขึ้นดอยอะไรแบบนั้นนะแต่ถามว่าผมเคยไหม ยังเลยนะ ยังไม่มีโอกาสเลย แต่รู้ว่าตัวเองเป็นคนชอบเที่ยวป่าเที่ยวดง เที่ยวชมธรรมชาติ แต่เราไม่มีโอกาสไง ยังหาโอกาสไม่ได้ เงินด้วยนะปัจจัยเงินเงินทองทอง นี่นะก็อาเบียงออกมาไม่รู้ยังไง ไฟลงไฟเลี้ยว บางทีผมก็หนักใจนะ อยากจะบังคับเขาเหลือเกินว่าเอ้ยเปิดไฟเลี้ยวหน่อยได้ไหม อะไรแบบนั้นนะ แต่ตำหนิไปบังคับไปแล้วมันได้อะไรนะ ถ้าคนมันจะไม่ทำ ใจเย็นนะนะฉันหลบให้แล้วแค่นี้แหละ ไม่รู้อายุเท่าไหร่นะแต่เรียกนะ ขับรถขับลาเนี่ยนะพยายามฝึก ทักษะการใช้กระจก ให้ดีที่สุดเลย นะมันจำเป็นมากๆ กระจกมองหลังนี่มันคืออะไรมันคือตาหลังให้เราเลยนะ เราไม่ต้องไปหันหัวไปมองข้างหลังเพื่อให้เสีย มุมมองด้านหน้า หันมองหลังปั๊บหันกลับมาปั๊บ โป๊ะเชะข้างหน้า ก็ระวังด้วยแล้วกันนะไม่รู้สิ ผมก็ไม่บอกแล้วกันว่า ท่านถอดกระจกแล้วท่านจะเป็นยังไงนะ ตัดสินใจเอาเองครับ รถท่านดัดแปลงเองตามใจชอบหรือว่ามีกระจกแล้วจะไม่ใช้กระจกก็แล้วแต่นะ ไม่ว่ากันครับ จะไปว่าอะไรเขาล่ะ <laughs> แล้วแต่เจ้าเลยนะโตๆกันแล้วใบขับขี่มีกันทุกคนจริงไหมคนที่มันจะมาขับขี่รถได้เนี่ยมันก็ต้องมีใบขับขี่ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นตัดสินใจเอาเองคิดเอาเองโตๆกันแล้วนะ มีใบขับขี่ก็อายุเท่าไหร่18 ปีแล้วนะฮะ มันก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ เอาแท็กซี่โดนลากว่ะ สู้ต่อไปนะ นี่ก็ถึงซอยบ้านผมแล้วนะผมก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อนะครับ ตามน้าไป เราต้องแซงกันนะพี่ชาย เยอะๆผมไม่เห็นว่าเมื่อกี้ แต่ผมให้สัญญาณข้างหลังแล้วว่าผมจะแซงนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนเผื่อปวดไปแล้วเด็กออกมาจากข้างทางนี่หมาเลยนะผม ขอไปนะพี่ชาย โอเค ขับรถในซอยนะ อย่าขับเร็วนะครับอย่าขับเร็ว ท่านต้องคิดเสมอว่าจะมีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งตัดหน้าท่าน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นหมาหรือจะเป็นปลาวาฬ หรือจะเป็นแมวน้ำอะไรก็แล้วแต่นะ ขอให้คำนึงดีๆ พี่สาวผมนะคนนี้ ผมมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ มักจะเจอพี่เขาบ่อย โอเคไว้เจอกันสวัสดีปิดแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวก่อน ลืมไป <laughs> ไม่ใช่เกียวว่าง ยังมีเหลืองแห้งถ้วยหนึ่งครับ โอ้วันนี้คนเยอะเนาะ <laughs> นั่งไหนดีวะ